3 คนดวงซวยโดนมุราสกิของโกโจพลังที่ศัตรูเห็นจะต้องหวาดกลัวไม่ว่าใครก็ตามจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับคนที่ดวงซวยจัดๆเลยนะครับที่โดนโกโจนั้นเนี่ยปล่อยมุราสกินะครับผมใส่ตัวของพวกเขานั่นเองหรือว่าสีม่วงนั่นเองนะครับเรียกง่ายๆไม่ต้องเรียกมุราสกิก็ได้เพราะว่าโกโจเนี่ยมีพลังอยู่ 3 อย่างใช่ไหมหลักๆเลยก็คือจะมี RO แล้วก็อากาศนะครับ RO นี่จะเป็นพลังเกี่ยวกับแรงดึงดูดใช่ไหมสีฟ้าแล้วก็อากาศนี่ก็จะเป็นพลังงานด้านบวกนะครับที่มีการปล่อยออกไปนะครับผมซึ่งจะเป็นสีแดงซึ่งสีแดงนี้ก็นิยามว่าเป็นแรงผลักละกันนะครับเพราะว่ามันเป็นพลังงานด้านบวกที่ถูกปล่อยออกมานะครับคือเอา RO เนี่ยมากลับด้านนะครับผมซึ่งก็เป็นแรงผลักใช่ไหมแล้วก็สีม่วงหรือว่ามุราสกินะครับก็จะเป็นเอาพลังทั้ง2อย่างนี้มารวมกันนะครับแล้วก็จะเกิดแรงดันสมมุติขึ้นมานะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่า2รูปแบบที่เราพูดถึงรวมทั้งหมดนี้เนี่ยมันอยู่ในพลังงานคุณไสยที่มีชื่อว่าไร้ขีดจำกัดร่างของโกโจซาโตรุแล้วก็รวมมุกเกนเข้าไปด้วยนะแต่นี้เนี่ยพูดถึงในพลังในการต่อสู้นะครับแต่มุกเกนเนี่ยเหมือนเป็นพลังในการป้องกันมากกว่าซึ่งก่อนจะไปเข้าเรื่องว่าใครโดนบ้างนะครับและคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้กันดีว่ามีใครโดนบ้างเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเรื่องเสื้อหน่อยก็แล้วกันนะครับผมสามารถสอบถามได้ในแฟนเพจนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเรื่องมันเลยดีกว่าซึ่งมูลในการทำคลิปนี้เนี่ยมันก็เกิดมาจากเมื่อวานที่มีการหลุด spoil ออกมาใช่ไหมที่โกโจเนี่ยปล่อยมุราสกิออกมาด้วยพลังถึง 200% นะครับเราก็เลยจับคนที่ดวงซวยที่โดนมุราสกิเนี่ยมารวมกันนะครับว่ามันมีใครโดนบ้างนะครับและใครเนี่ยโชคดีกว่ากันนะครับแต่รวมๆแล้ว3คนนี้ก็คือโชคร้ายทั้งคู่นะครับเพราะว่าคนที่โดนมุราสกิเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บหนักทั้งหมดนะครับผมแต่ยกเว้นสุคุนะอย่างที่สภาพที่ทุกคนได้เห็นเลยว่ามันไม่ได้เจ็บอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากคนแรกเลยดีกว่าคนแรกเนี่ยก็คือตัวของโทจิเซนอินนะครับหรือว่าโทจิฟุชิงุโระนะครับซึ่งก็เคยสู้กับโกโจในสมัยก่อนใช่ไหมแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาคนนี้เนี่ยจะโดนมุราสกิคนแรกเลยนะครับเพราะว่ามุราสกิเองเนี่ยน้อยคนมากที่จะรู้นะครับว่ามันมีอยู่ในตระกูลโกโจขนาดคนของตระกูลเองเนี่ยก็แทบจะไม่มีใครรู้เลยนะครับคือแบบจับมานับคนได้เลยว่าใครรู้บ้างนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของเซนอินเนี่ยไม่รู้นะครับผมว่ามีพลังนี้อยู่ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้โทจิเนี่ยโดนเข้าไปในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับแต่ดูเหมือนว่ามุราสกิในครั้งนั้นเนี่ยจะเล็กนิดนึงนะครับไม่ใหญ่มากเพราะว่าเราดูจากบาดแผลแล้วก็ร่องรอยของสิ่งก่อสร้างนะครับที่โดนมุราสกิในครั้งนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นรูไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับผมนะซึ่งก็เลยมองว่าณตอนนั้นเนี่ยโกโจอาจจะลืมขั้นตอนหรืออาจจะละเว้นขั้นตอนบางอย่างนะครับอย่างที่ตัวของอุตาฮิเมะเขาบอกนะครับว่าผู้ใช้คุณไสยเนี่ยคือถ้าทำตามขั้นตอนในการปล่อยพลังงานคำสาปออกมาอย่างครบถ้วนนะครับพลังงานคำสาปนั้นเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพหรือ ความรุนแรงมากขึ้นนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่นะตอนนั้นเนี่ยโกโจยังไม่ได้ไล่ลำหรือว่ายังไม่ได้มีการทำให้มันสมบูรณ์มันก็เลยออกมาค่อนข้างที่จะไม่ตรงกับประสิทธิภาพที่เราเห็นณปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่าโทจิเนี่ยโดนเป็นคนแรกแล้วก็ซวยเป็นคนแรกนะครับแล้วก็เสียชีวิตเพราะการโดนมุราสกินี้ด้วยนะครับผมแต่ถึงจะเห็นว่ามันไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ก็ทำให้ร่างกายของโทจิเนี่ยก็ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าแหว่งไปเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะอันตรายแต่โดยส่วนตัวนะผมมองว่าณตอนที่ปล่อยณเวลานั้นเนี่ยยังไม่ถึง 100% เลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับโกโจซาโตรุแล้วก็คนต่อไปนะครับจะเรียกว่าคนไม่ได้ต้องเรียกว่าเป็นวิญญาณคำสาประดับพิเศษที่ดวงซวยสุดๆนะครับนั่นก็คือตัวของฮานามินะครับผมซึ่งแน่นอนว่าฮานามิเองเนี่ยเขาก็โดนเหมือนกันนะครับสำหรับมุราสกิแล้วก็โดนในจังหวะที่โกโจเนี่ยไล่ลำที่เรียกได้ว่าน่าจะเกือบสมบูรณ์นะแต่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันไม่สมบูรณ์ยังไงนะครับผมซึ่งตัวของฮานามิเนี่ยพอเห็นว่าโกโจเนี่ยโผล่มาก็เตรียมตัวจะหนีใช่ไหมโกโจก็เลยปล่อยมุราสกิออกไปอย่างที่เราได้เห็นในอนิเมะนะครับเราก็จะเห็นว่าโกโจเนี่ยเอามือมาประกบกันนะครับเอาสีฟ้ากับสีแดงนะครับมาประจบกันแล้วก็ให้เกิดเป็นสีม่วงนะครับผมแล้วก็ปล่อยมุราสกิออกไปใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยในตอนล่าสุดนะครับถ้าใครสังเกตจะเห็นว่ามุราสกิที่ถูกปล่อยออกมาในตอนล่าสุดเนี่ยมันจะมีการเพิ่มนะครับผมของท่าทางขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตรงที่ว่าในจังหวะที่เอามือประสานกันนะครับเราจะเห็นว่าในอนิเมะหรือว่าในตอนก่อนๆนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าโกโจจะประสานไว้ข้างหน้าใช่ไหมแต่ครั้งนี้เนี่ยโกโจจะเอาไปขนามทางด้านข้างตัวนะครับแล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นการชาร์จพลังแนวพลังขึ้นเต่าอะไรแบบเนี้ยแล้วพอทำอย่างนั้นเสร็จนะครับโกโจเนี่ยก็จะเอามือทั้งสองข้างนะครับกำหมัดแล้วก็ไขว้กันนะครับเป็นแบบตัว X ในแนวตรงนะครับถ้าคิดง่ายๆก็เหมือนตั้งการ์ดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีการปล่อยออกไปซึ่งการปล่อยออกไปในอนิเมะเนี่ยเราจะเห็นว่าโกโจเนี่ยไม่ได้เอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางนะครับผมมาประสานใส่กันใช่ไหมแต่ในตอนนี้เนี่ยคือโกโจเอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางมาประสานใส่กันนะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นท่าที่สมบูรณ์แบบของท่านี้นะครับก็เลยอาจจะเกิดเป็น 100% ก็ได้นะครับผมซึ่งสำหรับในตอนล่าสุดนะแต่ในตอนของฮานามิเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันก็ขาดท่าเล็กๆน้อยๆไปนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่ 100% นะครับซึ่งก็จะเป็นคนที่2ใช่ไหมที่โดนมุราสกิแถมโดนเนี่ยคือมีสภาพที่ค่อนข้างที่จะย่ำแย่มากนะครับเพราะว่าฮานามิเนี่ยเกือบที่จะตายเลยทีเดียวนะครับผมคือถ้าไปซ้ำอีกหน่อยนึงเนี่ยตายแน่นอนนะครับสำหรับตัวของฮานามิเรียกได้ว่าหายไปครึ่งนึงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ พลังในการปล่อยในครั้งนี้เนี่ยก็ใหญ่กว่าตอนของโทจิด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายคนที่ดูในอนิเมะเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่แล้วถ้ามันใหญ่กว่าในตอนของโทจิเนี่ยทำไมตัวของฮานามิเนี่ยถึงมีร่องรอยการบาดเจ็บเนี่ยคล้ายๆกับโทจิเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าก่อนที่โกโจจะปล่อยเนี่ยฮานามิมันก็เตรียมหนีอยู่แล้วโดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะโดนเฉียดเฉียดเท่านั้นนะครับผมก็เลยทำให้ตัวของฮานามิเนี่ยไม่ถึงขั้นที่ว่าตายนะครับแต่ก็เจ็บหนักอยู่นะครับแล้วก็มาถึงในคนสุดท้ายคือสุคุนะนะครับผมสุคุนะเนี่ยถูกปล่อยมุราสกิออกมาด้วยกระบวนท่าที่ครบถ้วนนะครับคิดว่า 100% นั่นแหละแต่บวกพลังของอุไตฮิเมะเข้าไปนะครับมันจึงทำให้ตัวของโกโจเนี่ยปล่อยพลังมุราสกิออกมาถึง 200% เพราะว่าพลังของอุไตฮิเมะหรือว่าวิชาคุณไสยของเขาเนี่ยคือถ้าเขาเต้นรำนะครับผมก็จะสามารถนะครับช่วยเพิ่มพลังหรือว่าผลโดยรวมนะครับของเทคนิคคำสาปของผู้คนหรือว่าของเพื่อนเนี่ยรอบๆตัวเขาได้นะครับรวมถึงตัวเขาเองด้วยมันก็เลยอาจทำให้เกิดมุราสกิ 200% อย่างที่เราเห็นในการ spoil ออกมานะครับผมแต่เอาความจริงป้าต่อให้มันปล่อยออกมาถึง 200% นะครับอันนี้ไม่ได้เข้าข้างเลยนะแต่สุคุนะเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเจ๋งนะครับเพราะว่าขนาดพลังที่ถูกปล่อยออกมาถึง 200% เนี่ยสุคุนะหยุดเอาไว้นะครับผมโดยที่เขาเนี่ยเสียแขนไปแค่ข้างเดียวเองนะครับคือแขนเขาเนี่ยเกิดอาการไหม้นะครับแล้วก็ถูกเผาทำลายจากการที่มาหยุดตัวของมุราสกิ 200% ของโกโจนะครับผมถือว่าเป็นการเสียหายที่น้อยนะครับแล้วก็บวกกับว่าถ้าสุคุนะเนี่ยใช้เทคนิคคำสาปย้อนกลับเนี่ยก็น่าจะรักษาได้แล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้แตกต่างจากคนที่โดนก่อนหน้านี้นะครับเรียกได้ว่าซวยแค่นิดเดียวก็แล้วกันนะครับผมแต่ที่ซวยเนี่ยไม่ได้ซวยเพราะว่าเขาโดนมุราสกินะครับที่ซวยเนี่ยคือเขาเนี่ยจับสัญญาณของพลังงานคำสาปโกโจไม่ได้เพราะว่าตัวอิจิจิเนี่ยมันกางม่านพลังไว้นะครับผมแล้วก็พอจับได้อีกทีเนี่ยมุราสกิก็โผล่มาข้างหน้าแล้วนะครับผมก็เลยต้องรับไปแบบนั้นนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าเจ๋งอยู่พอสมควรนะและก็การที่สุคุนะสามารถหยุดมุราสกิได้แบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดไปในทางเดียวกันว่าโกโจเนี่ยจะมีโอกาสตายหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ถ้าใครอยากฟังผมพูดคุยหรือมาพูดคุยเล่นกันเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมี1ทฤษฎีนะครับที่พอจะมาอ้างอิงได้ว่าโกโจเนี่ยมีโอกาสพ่ายแพ้สูงนะครับผมแต่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับขอกันเข้ามาก็แล้วกันแต่ยังไงมุราสกิเนี่ยก็ถือว่าเป็นพลังที่ทำให้สุคุนะเนี่ยมีอาการหวาดกลัวขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าใน spoil ตอนล่าสุดเขาเขียนไว้แบบนั้นนะครับว่าสุคุนะเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่กลัวพลังนี้เลยนะครับผมมันก็มีอารมณ์แบบว่ารู้สึกกลัวเหมือนกันนะครับผมสำหรับสุคุนะนะครับที่ถูกขนานนามว่าเป็นราชาวิญญาณคำสาปนะครับและคนที่ปล่อยมุราสกิอย่างโกโจก็ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ใช้คุณไสย ที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้ด้วยนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการปล่อยมุราสกิแต่ละครั้งของโกโจซาโตรุนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับเกี่ยวกับพลังที่สุดยอดนี้ของผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับและในตอนล่าสุดเนี่ยก็ปล่อยออกมาถึง 200% ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ไปเว้ย